วุ้นเส้นเนี่ยมันช่วยเรื่องการลดน้ำหนักได้จริงไหมคะ
โอเค มีความเชื่อของนักโภชนาการครับที่บอกว่าการลดน้ำหนักเนี่ยเราต้องจำกัดแคลอรี่ครับ ทีนี้ไอ้เจ้าตัววุ้นเส้นเองนี่นะครับมันเป็นเส้นที่มีปริมาณแคลอรี่ต่ำกว่าเส้นอื่นๆ เมื่อเทียบกับเส้นเล็กหรือเส้นใหญ่นะครับ ก็เลยมีคำแนะนำว่าถ้าหากจะลดน้ำหนักก็เปลี่ยนไปกินวุ้นเส้นสิ ซึ่งในความเป็นจริงแล้ววุ้นเส้นเนี่ยมันทำมาจากถั่วเขียวใช่ไหมครับ แต่ในถั่วเขียวเนี่ย main หลักของมันคือโปรตีนครับ แต่เวลาทำวุ้นเส้นเนี่ยเขาจะแยกเอาโปรตีนออกไปครับ แล้วเขาจะเอาน้ำของมันนะครับ ซึ่งเป็นคาร์โบไฮเดรต ดังนั้นตัววุ้นเส้นเองไม่ใช่แหล่งของโปรตีนนะครับ แต่เป็นคาร์โบไฮเดรต เพียงแต่เป็นคาร์โบไฮเดรตที่อาจจะมีแคลอรี่ต่อกรัมน้อยกว่าอันอื่นๆ ก็เลยแนะนำว่าให้กินวุ้นเส้นเพื่อลดน้ำหนัก ในความเป็นจริงแล้วในการลดน้ำหนักเราต้องจำกัดแคลอรี่ลงครับ และควรจะหลีกเลี่ยงคาร์โบไฮเดรต ดังนั้นวุ้นเส้นก็ไม่ได้เป็นแหล่งอาหารที่ดีครับ เพราะมันไม่ใช่เป็นสารอาหารโปรตีน แต่เป็นคาร์โบไฮเดรตที่อาจจะมีคุณภาพมีแคลอรี่ที่ต่ำกว่าเท่านั้นเอง ยังไงก็ตามถ้าเรามีปัญหาในการที่จะต้องลดคาร์โบไฮเดรตลงอย่าลืมนะครับวุ้นเส้นเป็นคาร์โบไฮเดรตครับไม่ใช่โปรตีนจากถั่วเขียวนะครับ